สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 15 กันยายนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่ม 15 นาที วันนี้เราจะมาต่อพระธรรมกิจการของอัครทูตในบทที่ 5 นะครับ เมื่อวานนี้เรา จบบทที่ 4 นะครับ ในตอนท้ายของบทที่ 4 เนี่ยมันก็เราสามารถที่จะ สรุปสั้นๆได้ว่า ในบทที่ 4 เนี่ยคริสตจักรบ้านก็เริ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยพระวิญญาณ แล้วก็ ในคริสตจักรบ้านเนี่ยก็คือ แสดงออกให้เห็นด้วยวิธีอะไรบ้างครับ ก็คือด้วยคำพูด กับการเป็นพยาน แล้วก็การกระทำเช่นการแบ่งปัน นะฮะ อันนี้เป็นรูปธรรมของความรัก ที่ดึงดูด ผู้คน ให้คริสตจักรได้ขยายไปอย่างรวดเร็ว มากยิ่งกว่าความสอนใดๆซะอีก นะครับ เพราะว่าพวกเขาได้เห็นความรัก ได้เห็นคริสตจักรที่เต็มด้วยพระวิญญาณจริงๆนะครับ ในตอนท้ายเนี่ยเราเห็นว่าคริสตจักรยุคแรกเนี่ยมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมาก เหตุผลก็คือเขาไม่ใช่แค่เทศนาดี แต่ว่าชีวิตของพวกเขา มันเป็นการแชร์ชีวิตนะครับ ร่วมกันเขาแบ่งปันสิ่งของและกัน แล้วก็เป็นพยานถึงการคืนพระชนด้วยกัน นี่เป็นคริสตจักรในแบบที่ โลกปัจจุบันนี้ ยังโหยหา ซึ่งปัจจุบันนี้คริสตจักรแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายนะครับ ต่อไป เราจะพูดถึง บทที่ 5 นะครับ เนื่องจากว่าบทที่ 5 เนี่ยเมื่อวานเราต่อเนื่องจากการที่ว่ามีคนมาถวายทรัพย์ใช่ไหมครับ มีคนมาขายบ้านโดยที่เขาขายบ้านแล้วก็ขายข้าวของต่างๆ เพื่อ มาร่วมรับใช้ เขาจะให้ก็ได้หรือไม่ให้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็มีอีกคู่หนึ่งก็คืออนาเนียและสัปฟีรานะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านข้อ 1 ถึงข้อ 11 กันครับ
มีชายคนหนึ่งชื่ออานาเนียกับสัปฟีราภรรยาของเขา ก็ได้ขายที่ดินผืนหนึ่งด้วย เขาได้เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เพื่อตนเอง ซึ่งภรรยาของเขาก็รู้ดี แต่นำเงินที่เหลือมาวางแทบเท้าของอัครทูต แล้วเปโตรจึงกล่าวว่า อานาเนียเอ๋ย เหตุใดซาตานจึงครอบงำใจของท่าน จนท่านมุสาต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเก็บเงินค่าที่ดินส่วนหนึ่งไว้เพื่อตัวท่านเอง ก่อนที่จะขายที่ดินนี้เป็นของท่านไม่ใช่หรือ เมื่อขายแล้วเงินก็อยู่ในอำนาจของท่านไม่ใช่หรือ อะไรหนอทำให้ท่านคิดทำเช่นนี้ ท่านไม่ได้มุสาต่อมนุษย์แต่มุสาต่อพระเจ้า เมื่ออานาเนียได้ยินเช่นนี้ก็ล้มลงสิ้นชีวิต คนทั้งปวงที่ได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเกรงกลัวยิ่งนัก แล้วพวกคนหนุ่มจึงออกมาห่อศพเขาและนำออกไปฝัง หลังจากนั้นราว3 ชั่วโมง ภรรยาของเขาก็เข้ามาโดยที่ยังไม่ทราบสิ่งที่เกิดขึ้น เปโตรถามนางว่า จงบอกเราเถิดท่านกับอนาเนียขายที่ดินได้เงินเท่านี้จริงหรือ นางตอบว่าใช่ได้เท่านี้เจ้าค่ะ เปโตรจึงกล่าวกับนางว่า เหตุใดท่านจึงเห็นพ้องกันที่จะลองดีกับพระวิญญาณของพระองค์พระผู้เป็นเจ้า ดูเถิด เท้าของบรรดาผู้ฝังศพสามีของท่านก็อยู่ที่ประตู และพวกเขาจะหามท่านออกไปด้วย ทันใดนั้นเองนางก็ล้มลงสิ้นชีพแทบเท้าเปโตร เมื่อเห็นว่านางตายแล้ว พวกคนหนุ่มก็เข้ามาหามศพออกไปฝังข้างสามีของนาง ทั่วทั้งคริสตจักรและคนทั้งปวงที่ได้ยินเหตุการณ์เหล่านี้พากันเกรงกลัวยิ่งนัก
อนาเนียแล้วก็ซัปฟีราเขาขายที่ดินใช่ไหมครับ แล้วเขาก็แอบเก็บเงินไว้ทำเหมือนกับถวายทั้งหมด แต่พระวิญญาณเผยแก่เปโตรเขาจึงถามความจริง แล้วทั้งสองก็ล้มลงตาย เรื่องนี้พวกเราคิดยังไงบ้างครับ
เราต้องพูดความจริง ใช่ไหมคะ
ก็คิดว่าถ้าเราอยากถวายเท่าไหร่เราก็บอกว่าถวายเท่านั้นเราไม่ต้องหลอกว่า
เราก็จะ เท่านั้น
ได้เท่านี้แล้วถวายหมด
ได้เท่านี้
เขาใช้คำพูดว่าพวกเจ้า
ไม่ใช่
ทำยังไงถึงหลอกพระวิญญาณใช่ไหม
ใช่หลอกพระวิญญาณ
กล้าดียังไงที่หลอกพระวิญญาณ เพราะฉะนั้นจำได้ไหมบอกว่าพระวิญญาณเนี่ยพระเจ้าทรงมองเห็นเนี่ยเวลาพระเจ้ามองดูมนุษย์เนี่ยพระเจ้ามองดูที่ตรงไหน
อืม
ความตั้งใจ
พระเจ้ามองดูในใจใช่ไหม พระเจ้ามองดูในใจไม่ใช่มองดูสิ่งที่เรายกขึ้นต่อหน้าคนอื่นใช่ไหม
อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยพระเจ้ามองดูว่าเราตั้งใจทำไหม แต่พระเจ้าไม่ได้มองดูว่าเราเนี่ยทำสำเร็จไหม
อืม
สำเร็จหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรแต่ว่าความตั้งใจเช่นความตั้งใจในการที่จะกลับเนื้อกลับใจ ความตั้งใจที่จะกลับใจจากบาปหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ใช่มองดูว่า กลับใจได้แปลว่าเก่งกลับใจไม่ได้แปลว่าไม่เก่ง
ไม่เก่ง
ไม่ใช่พระเจ้าส่องเข้าไปถึงในใจของเราใช่ไหมครับไม่ใช่ด้วยการแทรกเป็นอันตรายกับคริสตจักรแต่กับตัวเราเองอนาเนียกับฟิลิอานาเนียกับซัฟฟิราเขาไม่ได้ตายเพราะเขาเอาเงินมาน้อยนะแต่เพราะเขาหลอกพระเจ้า
ไม่ได้ เขาหรอก
นี่การเตือนเราว่าพระเจ้าไม่ได้บอกที่จำนวนเงิน หรือการแสดงออกภายนอกพระองค์มองที่ใจ และความเสแสร้งฆ่าความเชื่อได้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นบทเรียนบทนี้สอนให้เรารู้ว่านอกเหนือจากเรื่องเงินทองแล้วเนี่ยเรา apply เรื่องนี้กับเรื่องอื่นในชีวิตเราได้ไงบ้างครับ
Apply ว่า แค่ไหนก็แค่นั้นไม่ต้องคิดว่าเราจะทำได้มาก คิดว่าเราทำเต็มที่แล้วเราก็บอกความจริงเราก็ต้องพูดความจริง
ทำตามความเป็นจริง
ค่ะ
ทำตามความตั้งใจของเรา ใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้มันเป็นการทำให้เราเกิดอาการหนึ่งที่เขาเรียกว่า worry free ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องเหมือนอย่างเช่นถ้าเราเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยครูบอกว่าการบ้านเนี่ยต้องทำให้เสร็จ ใช่ไหมเราไม่เสร็จเราก็ต้องพยายามดิ้นรนให้เสร็จแต่เวลาเราทำกับพระเจ้านั้นไม่ใช่ พระเจ้าดูว่าเราตั้งใจแค่ไหน เสร็จไม่เสร็จไม่สำคัญเท่ากับความสิ่งที่เราพยายามที่จะทำ ครับอันนี้มันมุมมองทางโลกกับมุมมองของทาง ในทาง จิตวิญญาณเนี่ยมันจะแตกต่างกัน ต่อไปข้อ17ถึงข้อ26ครับ
ข้อ 12 ถึง
12
26 นะคะ อัครทูตทำหมายสำคัญและปาฏิหาริย์หลายอย่างท่ามกลางประชาชน
เอาถึงข้อ 16ก่อน12 16
และผู้เชื่อทั้งปวงมักมาชุมนุมกันที่เฉลียงของโซโลมอน คนอื่นๆไม่มีใครกล้ามาร่วมกับพวกเขาแม้ว่าพวกเขาเป็นที่เคารพของประชาชนยิ่งนัก อย่างไรก็ตามมีชายหญิงมากมายเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าและมาร่วมกับพวกเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผลก็คือประชาชนหามคนเจ็บป่วยมาที่ถนนให้นอนบนที่นอนหรือแคร่ เพื่ออย่างน้อยเมื่อเปโตรเดินผ่าน เงาของเขาจะได้พาดลงบนคนป่วยบ้าง มีฝูงชนจากเมืองต่างๆ รอบกรุงเยรูซาเล็มมาชุมนุมกัน พาคนป่วยและคนที่ถูกวิญญาณชั่วทรมานมาด้วย และพวกเขาทั้งหมดก็ได้รับการรักษาให้หาย
คือตอนเนี้ยการอัศจรรย์แล้วก็เปโตรกำลังทำการอัศจรรย์อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ การอัศจรรย์และการทวีจำนวนขึ้นอย่างมาก นะครับคนจำนวนมากก็เข้าเชื่อ แม้กระทั่งเงาของเปโตร ก็สามารถทำให้คนหายโรคได้ คือไม่ต้องให้ถึงมือเปโตรหรอกแค่เงาเฉยๆ
อืม
เพราะฉะนั้น
เงาพาดมา
เมื่อคริสตจักรมีความจริงใจและเต็มด้วยพระวิญญาณพระเจ้าก็สำแดงฤทธิ์เดชอย่างเป็นรูปธรรมจนโลกภายนอกสังเกตได้ แต่นั่นหมายความว่าอะไรหมายความถึงว่าคริสตจักรนั้นต้องมีความจริงใจ
ต้องมีความเชื่อความเชื่อ
ต้องมีความจริงใจและเต็มไปด้วยพระวิญญาณ ไม่ใช่เต็มไปด้วย อะไรก็ไม่รู้ ใช่ไหมเต็มไปด้วยวัฒนธรรมอย่างนี้ ในอีกด้านหนึ่ง หลังจากการเสแสร้งแล้วพระเจ้าสำแดงฤทธิ์ผ่านเอกอัครทูต ใช่ไหมครับ พระเจ้าทรงยืนยันว่าคริสตจักรแท้เต็มไปด้วยความจริงและฤทธิ์เดช ไม่ใช่ความเสแสร้ง นะครับคริสตจักรแท้เต็มไปด้วยความจริง และฤทธิ์เดช เต็มไปด้วยความจริงในที่หมายความว่าไงครับ บางครั้งความจริงเนี่ยมันเป็น ugly ไหม ความจริงไม่ใช่สวยงามเสมอไปใช่ไหมครับ
ใช่
ในเคสของอนาเนียหรือเคสของสัปฟีราเนี่ย
อืม
ก็ความจริงมันก็ไม่ได้สวยงาม เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องเสแสร้งหรอก เรื่องแบบนี้จริงก็ว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่ ใช่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ความเสแสร้งนะครับ อยากให้พวกเรา เข้าใจความจริงข้อนี้ นะครับ ต่อไปข้อ 17 ถึงข้อ 26
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกันอ่านนะ สิบอ่ะ
อ่าหนูอ่านก่อนอ่ะ
เดี๋ยวหนึ่งอ่าน17หนึ่งอ่าน17ถึง26ไปแล้วเดี๋ยวพี่อ่าน27
โอเคค่ะ ฝ่ายมหาปุโรหิตและพวกพ้องซึ่งอยู่ในกลุ่มสะดูสีก็อิจฉายิ่งนัก พวกเขาจับเหล่าอัครทูตขังในคุกสาธารณะ แต่ในเวลากลางคืนทูตองค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าเปิดประตูต่างๆในคุก แล้วพาพวกเขาออกมา และบอกว่าจงไปยืนในลานวิหารและบอกเรื่องชีวิตใหม่นี้อย่างครบถ้วนให้แก่ประชาชน พอรุ่งเช้าอัครทูตจึงเข้าไปยังลานพระวิหารตามที่ได้รับการบอกกล่าวมา และเริ่มสั่งสอนประชาชน เมื่อมหาปุโรหิตกับพวกพ้องมาถึงก็เรียกประชุมสภาแซนเฮดริน คือกลุ่มผู้อาวุโสทั้งหมดของอิสราเอล และให้คนไปที่คุกเพื่อนำตัวอัครทูตออกมา แต่เมื่อพวกเจ้าหน้าที่ไปถึงที่คุกก็ไม่พบอัครทูตจึงกลับมารายงานว่า พวกข้าพเจ้าเห็นคุกปิดไว้แน่นหนา และยามก็ยืนเฝ้าที่ประตู แต่พอเปิดออกกลับไม่มีใครสักคนอยู่ข้างใน หัวหน้ายาม พระวิหารกับพวกหัวหน้าปุโรหิตฟังแล้วก็งุนงงและฉงนสนเท่ว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป แล้วมีคนหนึ่งมาบอกว่าดูเถิด พวกนั้นที่ท่านขังไว้ในคุกกำลังยืนสอนประชาชนอยู่ในลานพระวิหาร หัวหน้ายามพระวิหารกับเจ้าหน้าที่จึงไปนำตัวอัครทูตมา พวกเขาไม่กล้าใช้กำลังเพราะกลัวถูกประชาชนเอาหินขว้าง
โอเค อันนี้ข้อ 26นะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นครับ เริ่มมีคนอิจฉาอีกแล้ว ซ้ำเหตุการณ์ซ้ำกันไหมครับ
ซ้ำ
พอมีใครที่จะเริ่มเด่นขึ้นมา พอมีใครที่จะเริ่มมีความจริงขึ้นมา
ก็
ก็จะต้องมีการหาทางทำลาย ใช่ไหมครับ เขาทำลายพยายามทำลายเพื่ออะไรครับ ทำไมเขาไม่
ไม่ให้ประกาศค่ะ
แทนที่เขาจะดีใจว่า ข่าวประเสริฐได้รับการเผยแพร่ที่ดี เขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับ
เขาก็จับคนที่จะพูดเรื่องพระเยซูเพราะเดี๋ยวคนก็จะไปเชื่อแล้วว่า
เพราะเขากลัวหมดความสำคัญ
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่
หมดความสำคัญ
เพราะเขากลัวหมดความสำคัญ
แล้วพวกมหาปุโรหิตจับอัครทูตเข้าคุก แล้วใครเป็นคนมาปล่อยครับ
พระเจ้าพระเยซู
พระเจ้า
ทูตสวรรค์ครับ
ทูตสวรรค์
ทูตสวรรค์
ทูตสวรรค์มาเปิดประตูแล้วบอกให้ไปทำอะไรครับ
ไปยืนในลานวิหารแล้วบอกเรื่องชีวิตใหม่
ไปประกาศต่อ
ค่ะไปประกาศต่อ
ประกาศต่อ นี่แสดงให้เห็นว่าอะไรครับ ไม่มีอำนาจใดหยุดพระวจนะของพระเจ้าได้ใช่ไหมครับ ต่อให้ขังคนได้ก็ไม่อาจสามารถขังข่าวประเสริฐได้ อันนี้คือ keyword นะครับ คือข่าวประเสริฐถูกขังได้ แต่ไม่อาจขังข่าวประเสริฐได้ คนเนี่ยถูกขังได้ ใช่ครับ อัครทูตถูกขัง ทูตสวรรค์เปิดประตูบอกไปเถอะ ประกาศต่อ นะ เขาอาจหยุดคนของเจ้าได้ชั่วคราว แต่ไม่อาจหยุดวจนะของพระองค์ ได้ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้ปัจจุบันนี้มีไหมครับ
มี
เหตุการณ์คล้ายๆกันมีไหมครับแต่มันอยู่ในรูปแบบไหนครับ
ก็ให้ออกไปประกาศข่าวประเสริฐ อย่ากลัวที่จะประกาศข่าวประเสริฐ
อย่ากลัวที่จะพูดความจริงครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ในปัจจุบันนี้ถ้าเทียบกันในปัจจุบันก็คือ อย่ากลัวที่จะพูดความจริง แม้ว่าความจริงมันเป็นอักลี ก็ตาม แต่ให้ยิ้มแย้มใจกันไว้ จะได้ ดูเหมือนทุกอย่างดูดีเรียบร้อย ตรงกับวัฒนธรรมดี นะครับ ต่อไปข้อ 27 ถึงข้อ 32 ครับ ตอนนี้ก็คือเป็นการ ยืนหยัดต่อหน้าสภา
พวกเขาคุมตัวเหล่าอัครทูตมายืนอยู่ต่อหน้าสภาแซนเฮดริน เพื่อให้มหาปุโรหิตไต่สวน พวกเขาซักว่า เราสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้พวกเจ้าสอนในนามนี้ แต่เจ้าก็แพร่คำสอนของเจ้าไปทั่วทั้งกรุงเยรูซาเล็ม ตั้งใจทำให้เรามีความผิดเนื่องด้วยความ ตายของชายผู้นี้ เปโตรกับอัครทูตอื่นๆตอบว่า พวกข้าพเจ้าต้องเชื่อฟังพระเจ้ายิ่งกว่าเชื่อฟังมนุษย์ พระเยซูซึ่งพวกท่านประหารโดยแขวนไว้ที่ต้นไม้นั้น พระเจ้าของบรรพบุรุษของเราได้ทรงให้เป็นขึ้นจากตาย พระเจ้าทรงเชิดชูพระเยซูให้อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ในฐานะเจ้านายและพระผู้ช่วยให้รอด เพื่อพระองค์จะให้อิสราเอลกลับใจใหม่ และได้รับการอภัยโทษบาป ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพยานในเรื่องเหล่านี้ เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระเจ้าประทานแก่บรรดาผู้ที่เชื่อฟังพระองค์ นั้นก็ทรงเป็นพยานด้วย เมื่อพวกเขาได้ยินเช่นนี้ก็โกรธจัด และต้องการจะฆ่าพวกอัครทูต แต่ฟาริสีคนหนึ่ง ชื่อกามาลิเอล เป็นธรรมาจารย์ที่คนทั้งปวงนับถือ ได้ยืนขึ้นในสภาแซนเฮดริน แล้วสั่งให้นำตัวพวกอัครทูตออกไปข้างนอกชั่วครู่ จากนั้นเขาจึงกล่าวกับคนเหล่านั้นว่า ชนอิสราเอลเอ๋ย จงพิจารณาสิ่งที่ท่านตั้งใจจะทำกับคนเหล่านี้ให้ดี เมื่อไม่นานมานี้ ทูดาสปรากฏตัวขึ้นแอบอ้างเป็นคนสำคัญและมีราว400คนเข้าพวกด้วย พอเขาถูกฆ่า พรรคพวกของเขาก็กระจัดกระจายสลายตัวไปหมด หลังจากนั้น ยูดาสชาวกาลิลีปรากฏขึ้นมาในช่วงจดทะเบียนสำมะโนครัว สำมะโนประชากร และนำกลุ่มประชาชนก่อการจลาจล เขาเองถูกฆ่าตายเช่นกัน บรรดาพวกเขาก็แตกฉานซ่านเซ็นไป ฉะนั้นในกรณีข้าพเจ้าขอแนะนำท่านทั้งหลายว่าอย่าไปทำอะไรคนพวกนี้เลย ปล่อยเขาไปเถิด เพราะถ้าเป้าหมายหรือกิจการของพวกเขาเกิดจากมนุษย์ ก็จะเลิกล้มไปเอง แต่ถ้ามาจากพระเจ้า พวกท่านก็ไม่อาจหยุดยั้งคนเหล่านี้ได้ จะกลายเป็นว่าท่านเองนั่นแหละที่ต่อสู้กับพระเจ้า
โอเค มันมีคำพูดที่น่าสนใจคำหนึ่งนะ คือมหาปุโรหิตสั่งห้ามไม่ให้สอน แล้วก็เขาบอกว่า เพราะว่าอะไร
เพราะว่าถ้ามาจากมนุษย์ก็จะล้มเลิกไปเอง
ไม่ใช่ เริ่มต้นเลยเมื่อกี้เนี่ยตอนแถวข้อ 27เนี่ย
อ๋อเริ่มต้น
ที่เขาบอกว่า
ไม่ให้ไม่ให้สอนในนามนี้
เพราะว่าอะไร เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาผิดไง
ใช่
ผิดที่ไปฆ่าพระเยซูไง
ใช่
ใช่ไหม เขามีเขียนไว้ในนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่เนื่องด้วยความตายของชายผู้นี้
มีความผิดเนื่องด้วยความตายของชายผู้นี้
แสดงว่าอะไรเขากลัวใช่ไหม
กลัวว่า
กลัวว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาเป็นคนไปฆ่าพระเยซู
แล้วพอดูแล้วมันกำลังมาแรงอ่ะ แล้วเหตุการณ์นี้มันก็เริ่มจะมาแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่เปโตรบอกว่าเราต้องเชื่อฟังพระเจ้า
ต้อง พระเจ้ายิ่งกว่าเชื่อฟัง
ยิ่งกว่าเชื่อฟังมนุษย์
มากกว่ามนุษย์
มนุษย์
ปัญหาชีวิตทุกวันนี้เราเชื่อฟังมนุษย์หรือเชื่อฟังพระเจ้า
เชื่อฟังมนุษย์
เราไม่
นั่นน่ะดิ
ได้เชื่อฟังพระเจ้า
เพราะฉะนั้นนี่เป็นการยืนยันซ้ำของบทที่4เลยว่าความเชื่อแท้ต้องยืนหยัดแม้ถูกคุกคามใช่ไหมครับ เพราะอำนาจสูงสุดคือพระเจ้า เมื่อถูกสั่งห้ามอีกครั้ง เปโตรก็ตอบเหมือนเดิมว่า เราต้องเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่ามนุษย์ นี่คือหัวใจของคริสตจักรยุคแรกครับ แล้วก็เป็นหัวใจของเราในวันนี้ด้วย จากนั้นใครโผล่ขึ้นมาอีกคนหนึ่งครับ กามาลิเอล
กามาลิเอล
ใช่ไหม กามาลิเอลนี่เป็นใครครับ
ฟาริสี
เป็นฟาริสี
เป็นครูสอนกฎหมายนะครับเป็นครูสอนที่คนเคารพ
เป็นครูสอน เป็นธรรมาจารย์
เขาแนะนำว่าถ้างานนี้มาจากมนุษย์ก็จะล้มไปเอง แต่ถ้ามาจากพระเจ้าจะต่อต้านไม่ได้ บอกว่าพระเจ้าใช้แม้แต่คนที่ไม่ได้เชื่อเต็มหัวใจมาปกป้องงานพระองค์ งานของพระเจ้ามีหลักฐานของตัวเองไม่มีใคร พูดได้ กามาลิเอลเตือนสภาว่าถ้างานนี้มาจากมนุษย์มันจะล้มไปเอง ถ้ามาจากพระเจ้าก็ไม่มีทางหยุดได้เป็นความจริง งานของพระเจ้ามีชีวิตในตัวมันเอง แม้แล้วก็ ตัวกามาลิเอลเนี่ยเขาก็รู้ ว่า เพราะเขาเป็นฟาริสีใช่ไหม เขาเป็นฟาริสีเขาก็ ไม่เชื่ออยู่แล้ว พวกฟาริสีนี่เชื่อพระเยซูไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อพวกเขาเชื่อเฉพาะลัทธิยูดาห์ เขาไม่ได้เชื่อพระเยซูเขาเชื่อเฉพาะในลัทธิยูดาห์มันเหมือนกับ ไม่เชื่อต่างคนมันคนละศาสนากันแหละพูดง่ายๆนะ เพราะฉะนั้น keyword จาก ถึงข้อ 40 เนี่ย หลังจากที่กามาลิเอลมาเนี่ยมันทำให้เราเห็นอะไรบ้างครับ
ความจริงก็จะเปิดเผย
ใช่ครับมันทำให้เราเห็นความจริงว่าจะถูกเปิดเผยถ้า เรา ซื่อสัตย์ และถ้าเราสัตย์ซื่อในพระคำของพระเจ้า ใช่ไหมไม่ใช่สัตย์ซื่อในเรื่องอื่นแล้วเราก็จะถือว่าเรื่องนี้ เราเชื่อฟัง พระวจนะ ไม่ได้เชื่อฟังคน นะครับ ต่อไปเป็นข้อ 41 ถึงข้อ 42 ครับ
เมื่อกี้ไม่อ่านข้อ40ยัง
อืมอ่านนะ
40ยังใช่ไหม
อ๋อ 41
เขาทั้งหลายฟังแล้วก็คล้อยตามจึงเรียกตัวเหล่าอัครทูตเข้ามา ให้โบยตีพวกเขาและสั่งไม่ให้กล่าวในนามของพระเยซู จากนั้นก็ปล่อยตัวพวกเขาไป พวกอัครทูตออกจากสภาแซนเฮดริน ด้วยความชื่นชมยินดี เพราะเห็นว่าพวกเขาได้รับเกียรติให้ทนรับความอับอายเพื่อพระนามนั้น ทุกๆวันในลานพระวิหารและตามบ้านต่างๆ เขาทั้งหลายไม่เคยหยุดสั่งสอนและประกาศข่าวประเสริฐว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์
อาเมน
โอเค เขาโดนอะไรบ้างครับตอนนี้
โฮโบย
ทำไมถึงโดนนะ
เพราะเขาก็ยังประกาศอยู่ไม่หยุดประกาศ
คือไม่รู้ทำไงกับมันดีใช่ไหม
เขาไม่เชื่อ
อืม
ไม่รู้ทำไงดีก็เลยอ่ะเอาซะหน่อย คืออย่างน้อยต้องโดนอะไรซะหน่อยอ่ะ จะติดคุกก็เท่านั้นเพราะเดี๋ยวติดคุกไปมันก็โดนปล่อยมาอีก
ออกมาอีก
ใช่ไหม แล้วเขาก็เท่ากับว่าเขาโดนเฆี่ยนแต่เพราะเขากลับทนทุกข์เพราะอะไรฮะ เพราะพระนามพระเยซูแล้วเขายังประกาศอีกทั้งในพระวิหารและตามบ้าน
เพราะนามพระเยซู
กลางบ้าน
คือการประกาศในพระวิหารเนี่ยประกาศแปลว่าอะไรแปลว่าไปประกาศอยู่ใน
ที่สา
วัดของคนยิวอะ
วัด
ฮิบรู แต่ว่าใช่ไหมแล้วก็ประกาศตามบ้านนั่นแสดงว่าตอนนี้ตามบ้านนี่เริ่ม ขยายตัวอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับ คืออันนี้คือชัยชนะไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีความทุกข์ แต่เพราะท่ามกลางความทุกข์เขายังยินดีใช่ไหมครับแล้วก็ไม่หยุด ตอนท้ายถูกเฆี่ยน แล้วก็เขายังประกาศทุกวัน นี่คือพลังของคริสตจักรครับ พลังของคริสตจักรที่ บอกเราว่า อันนี้มี keyword เลยนะ ความเชื่อ ที่ไม่มีใครทำให้เงียบได้ ถ้ามันเป็นวจนะของพระเจ้า คุณจะสั่งให้คนเงียบไม่ได้ แล้วคริสตจักรทุกวันนี้ชอบให้คนเงียบครับ ชอบให้คนเงียบ ไม่ได้แขวะนะ แต่ว่ามันต้องพูดให้ฟัง จบแล้วครับวันนี้บทนี้ พวกเราได้อะไรกันบ้างเอ่ย
ได้ดีว่า เราต้องเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่าเชื่อฟังมนุษย์
เชื่อฟังมนุษย์
ครับ
แม้จะถูกข่มเหงเราก็ยังจะต้องประกาศต่อไป
ข่าวประเสริฐ ด้วยความชื่นชมยินดี
โอเค งั้นเราจบบทเรียนกิจการ ของบทที่5ใช่ไหมครับ
ใช่
ไว้แต่ เพียงเท่านี้
ค่ะ
ความเชื่อของพระเยซูคริสต์แม้จะต้องถูกข่มเหง ก็
ต้องประกาศต่อไป
อย่าให้ความเชื่อของพระเจ้าเนี่ย เงียบไป แต่ต้องพูดถึงความจริง แม้ว่าการพูดความจริงทำให้คุณเนี่ยเจ็บตัวก็ตาม อาจทำให้คนเกลียดคุณได้ เพราะพระเยซูก็บอกอยู่แล้ว เราเป็นศัตรูของโลก คนที่รักเรา คนที่เชื่อเรา คนในโลกจะเกลียดเรา แล้วก็จะเกลียดตัวคนที่
พูดความจริง
ไอ้นั่นด้วย ถูกไหมครับ แต่พระเยซูไม่ได้มาตายแทนเรา เพื่อให้โลกมันหน่อมน้ำ เพื่อให้โลกมันดูเหมือนดีทุกอย่าง ไม่ใช่ นะครับ โอเค ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนวันนี้ครับ